ครับ ครับสวัสดีพี่น้องนะครับเด้อ FC ทุกท่านนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงของเก่าสามชัยเด้อพี่น้อง ครับ ฮานอย VIP นะครับเด้อ รูดจัดหนักจัดเต็มนะครับเด้อ มื้อวานนี่ออกไปนะครับเนาะพี่น้อง ก็หลายผู้หลายคนคอมเมนต์เข้ามา ขอบคุณครับลุง ลุงของเก่าสามชัยครับผมพี่น้อง นี่นะครับเด้อ เลขที่ออกมื้อวานนี่ครับ สูตรที่ลงไปพี่น้องบ่ได้เข้ามาเบิ่งนะครับเด้อ ลุงจะย้อนคลิปนี้ให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ หวยที่ออกเมื่อวานนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตั้งกันแบบนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ สูตรก็คือสูตรมีถืกมีผิดครับพี่น้อง ถ้าได้ซื้อไปต่อกันทุกมื้อ VIP นะครับเด้อ มื้อนี้จะออกก่อนเวลานะครับเด้อ ออกเฉพาะ VIP ว่าซั่น เขาเจ้าว่า นี่ครับตัวเลข จับคู่ให้แล้วเด้อครับเด้อ ที่ไปที่มาของวิ่งรูดเด้อครับเด้อ วิ่ง 7 วิ่ง 9 เด้อครับเด้อ สำหรับตัวเลขกลับตัวเอาเด้อครับเด้อพี่น้อง บ่ได้กลับให้ ก็บ่ได้การันตีว่าจะออกเน้นๆนะครับเด้อ แต่ว่าออกแน่นอนครับ อยู่ในนี้ทั้งบนและล่างนะครับเด้อพี่น้อง ขอฝากพี่น้อง FC ทุกคนนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงของเก่าสามชัยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอฝากนะครับเด้อ นี่ครับ เบิ่งตัวเลขกันให้จ้าๆนะครับเด้อ วิ่งรูดนะครับ วันต่อวันต่อไปนะครับเด้อ จนกว่าได้ยินว่าฮานอยธรรมดาเขาหยุดออกนะครับเด้อ จะออกแต่พิเศษ VIP นะครับเนาะ ก็ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณนะครับเด้อ ในการรับชม ลุงของเก่าสามชัย หวังว่าคงจะเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ บ่ได้ให้งมงายเด้อครับเด้อ แต่ว่าก็คนชอบเล่นชอบหวยนะครับ เข้ามาเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เข้ามา ก็ขอสาธุอนุโมทนานะครับเด้อ ขอให้ถูกกันนะครับเด้อ งวดนี้ คลิปนี้เป็นคลิปมื้อวานนะครับเด้อ เดี๋ยวลงให้เบิ่งครับ VIP ฮานอยรูดเต็มนะครับ ผู้ใดบ่ทันเข้าไปเบิ่งครับ พอได้มาเบิ่งแล้วก็ นี่เด้อครับเด้อ เฮ็ดได้เฮ็ดตามบ่เป็นหยังนะครับเด้อ เพราะว่าลุงก็บ่ได้อธิบายสูตรให้เบิ่งนะครับเด้อ แต่ว่าถ่ายให้เบิ่งได้เด้อครับเด้อ เพราะว่าสงวนสำหรับลิขสิทธิ์ของลุงของเก่านะครับเด้อ สำหรับคนนักคิดนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ก็ผู้เข้ามาเบิ่งครับ นี่คือเลขที่ออกมื้อวานนะครับเด้อ 59 เต็มๆเนาะครับพี่น้อง ออกเลขล่างเนาะครับเนาะ วิ่งรูดนะครับเด้อ ก็คือ 79 ก็ออกหัวฮานอยธรรมดาเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง ก็อนุโมทนานำนะครับเด้อ ต่อไปนะครับเนาะ ก็ขอให้ได้เป็นบุญสุผู้สุคนนะครับเนาะ ต่อไปก็จะเป็นหวยที่นี่นะครับเนาะ เป็น VIP พิเศษนะครับเนาะ อันนี้ก็ให้เพื่อเป็นแนวทาง ตัวนี้สักก่อนนะครับเนาะฮานอยธรรมดานะครับถ้า มันออกได้จะออกนะครับเด้อจะเอาไปรูดกับ VIP ก็ได้นะครับเด้อ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ นี้วันที่1นะครับเมษายน63นะครับฮอดแล้วครับเวลา ช่วงนี้ก็โควิดเนาะพี่น้องไปใส่บ่ได้ลุงก็เฮ็ดงานอยู่กับบ้านนะครับเนาะ ลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะนี่ครับ วิ่ง0รูด0กับ7นะครับเด้อ นี่ถ้าเป็นฮานอยธรรมดาถ้ามันออกเนาะครับเนาะลุงก็บ่ ทราบแต่ว่าก็มี อยู่ใน Google นะครับเด้อที่บอกมาว่าเขาจะหยุด15วันนะครับเนาะฮานอยธรรมดาแต่ฮานอยพิเศษจะออกก่อนเวลามื้อนี้5 โมงนะครับเด้อ ได้ยินข่าวว่าจังสั้นให้พี่น้องหาซื้อกันไว้เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้คงจะทันกันเนาะครับเนาะ ครับเลขที่มี08 05 01 78 75 71นะครับ แล้วก็61นี่ครับพี่น้อง ฝากไว้ในเด้อครับเด้อ ตัวนี้จะเป็น รูดได้นะครับเลขกับตัวนะครับเด้อ ลุงเขียนผิดนะครับนี่จะเป็น16นะครับเด้อตัวนี้เด้อ ครับพี่น้อง ครับ6116นะครับเด้อ เขียนผิดนะครับเนาะ เขียนผิดเขียนใหม่ได้นะครับฟันธงนะครับแนวทางด้วยนะครับเด้อถ้า ฮานอยธรรมดาออกกับประมาณนี้เนาะครับเนาะงวดนี้มือนี้เนาะครับเนาะ ครับในวันที่1นะครับนี่เมษายนนะครับเด้อมือนี้ถ้าจะออกก็อยู่ประมาณนี้นะครับลุงของเก่าสามชัยขอฝากไว้นะครับเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ลุงของเก่าสามชัยเด้อพี่น้อง สำหรับพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมก็ขออนุโมทนานะครับเด้อสาธุขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับเด้อต่อไปจะเป็นมื้อนี้นะครับเด้อ VIP ออกแน่นอนครับมื้อนี้แต่ว่าออกก่อนเวลาก่อนหรือหลังก็อย่านะครับเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อลุงของเก่าสามชัยพี่น้องขอฝากไว้แน่สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ครับ ต่อไปนะครับเนาะ <coughs> มาแล้วครับนี่แหละครับพี่น้อง <coughs> ฮานอย VIP ฟันธงพิเศษครับวันนี้ 5:15 รวยนะครับซื้อให้ท่านเด้อพี่น้อง เลขที่ออกเมื่อวานเนี่ยครับ VIP 14960บนออก60นะครับเด้อล่างออก59พี่น้องเอามาจับคู่กันได้แล้วก็เลย จะลงมาที่ นี่นะครับเด้อมื้อนี้คือ1 เมษายนนะครับเนาะ ที่ว่าจะหยุดฮานอยธรรมดาแต่ว่าวีพียังนะครับเนาะ ถ้าออกเป็นไปได้นะครับเด้อเลขหน้าเลขวิ่งคือรูด06นะครับเด้อพี่น้อง0กับ6ครับจับคู่ให้แล้วนะครับเด้อพี่น้อง ใส่วิจารณญาณนะครับในการรับชมก็ดีเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อให้พี่น้องนะครับเด้อเบิ่ง อยู่ในคลิปนี้นะครับเลขบ่หลายคู่นะครับเด้อพี่น้อง ประมาณหนึ่งนะครับเนาะ2 4 6 12คู่ครับไม่ถึง24เข้าล่างเข้าบนแน่นอนนะครับการันตีได้บ่ ก็อยู่ที่ดวงเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่ผู้เข้ามาสามาเร็วเข้ามาท่านกับท่านครับ วันนี้ เมื่อวานนี่คิดว่าเป็นฮานอยธรรมดาวันสุดท้ายเนาะครับเนาะ กับผม ก็ขอฝากไว้นะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ สำหรับ คลิปนี้เนาะครับเนาะขอฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อ ลุงของเก่าสามชัยเนาะครับเนาะ ขอให้พี่ให้น้องจงร่ำรวยกันทุกคนนะครับเด้อ 5:15นะครับวันนี้ออกแน่นอนนะครับ นี่ครับ พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ว่าฮานอยวีพีนะครับเด้อฟันธงพิเศษครับวันนี้ ขอบคุณคำคอมเมนต์เข้ามานะครับขอลุงไปต่อได้ไหมได้เด้อครับเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะสำหรับลุงของเก่าสามชัยก็บ่มีหยังครับ ขอให้พี่น้องผู้มาติดตามลุงของเก่าไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อาจจะเป็นบุญนะครับเนาะ เพื่อได้ สร้างพระใหญ่และเจดีย์หลวงพ่อนะครับ ขอฝากพี่น้องไว้นะครับเด้อไล่เข้ามาหาลุงนะครับที่เบอร์เก่านะครับเด้อ เบอร์เก่าเบอร์เดิมบัญชีเดิมนะครับ ใครที่มีอยู่แล้วก็ใครไม่มีก็ขอมานะครับหมายเลขบัญชีลุงของเก่านะครับธกส.จะให้นะครับเนาะพี่น้องไปเพื่อได้ทำบุญครับ เท่าใดก็บ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะถ้าสำหรับผู้ที่ถูกหวยรวยเบอร์ก็ขออนุโมทนานะครับเด้อ ทำบุญไว้ไม่เสียหลายพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางให้แล้วนะครับเนาะว่านก็เข้าไปเต็มๆเนาะครับพี่น้อง นี่ครับมื้อนี้ให้พี่น้องจดเดานะครับเด้อเบิ่งแล้วไปซื้อไว้นะครับเด้อ ออกแน่นอนครับวันนี้ โลดไปเลยนะครับ0กับ6ครับ สำหรับช็อตวีพี่มื้อนี้นะครับเด้อขอฝากพี่ฝากน้องเพื่อเป็นแนวทาง ในมืออื่นต่อไปเนาะครับเนาะ ได้ยินว่าจะงด15วันแต่ VP ออกอยู่ กะถ้ายังออกอยู่ก็สิลงให้พี่น้องเบิ่ง ซุมื้อเด้อครับเด้อ ครับผมขอให้พี่น้องนะครับเด้อเข้ามาเบิ่งนะครับเด้อ จะฟันธงได้บ่สำหรับงวดต่อไป แล้วก็ขอฝาก พี่ฝากน้องเบิ่งในเด้อครับเด้อ ขอไว้แน่สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ให้สุขุสุขคนนะครับเนาะเอามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงของเก่าสามชัย ขออนุโมทนาสาธุให้พี่น้องลำๆรวยๆสุขุสุขคนนะครับเด้อ ครับผม คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนจงลำๆรวยๆการันตีได้เลยนะครับเด้อสำหรับจับคู่ให้แล้วครับ พี่น้อง ก็ลงให้ สำหรับมือนี้นะครับมาจับ3ตัวให้นะครับ พี่น้อง ขอกันมานะครับเนาะ3ตัว บนนะครับ3ตัว3ตัว พี่น้องบนนะครับเด้อ3ตัวบนนะครับเด้อจะจับให้พี่น้องนะครับเนาะ บน ก็จะมี4 1 6 6 6 0 1นะครับพี่น้องตามนี้นะครับเด้อ061หรือจะเป็น610หรือจะเป็น ไปได้นะครับเนาะ61นี่ครับ61ครับ การันตีให้แล้วครับเนาะพี่น้อง ปั้นไปเลยนะครับเด้อ3ตัวบนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ จับคู่ให้3ตัวนะครับพี่น้องขอมานะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงของเก่าสามชัยนะครับเด้อพี่น้องขอฝากไว้ในสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ สำหรับผมแล้ว ขอกล่าวคำว่าสวัสดี นะครับพี่น้อง สูตรก็คือสูตรนะครับเด้อมีถูกมีผิดครับ